ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna Classic นะ ใน วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีข่าวน่าจะอยู่สัก 3 กลุ่มเหรียญด้วยกันนะครับ ที่เป็นหลักๆคือ XRP แล้วก็ Meme แล้วก็ตัวของ Luna Classic นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญอื่นปนสักนิดหน่อย อย่าง Luna Classic ก็จะมี Solana นะ หรือ Sol นะครับ แล้วก็ Pi Network นะ ก็ประมาณนี้นะ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปฝากได้ แล้วก็ ตัวของ Luna 2 นะครับ 5-8% นะ ก็ ระยะเวลาการฝากคือ 2-30 วันเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปฝากได้ เพราะว่าผมเห็นละเขาให้ดอกเนี่ยตระกูล Luna ค่อนข้างดี แต่ยกเว้น ustc อันเดียวที่ไม่มี นะครับ ถ้า ustc เนี่ยผมก็แนะนำว่ากระดานโอเคก็น่าจะโอเคนะ ก็ สำหรับใครที่สนใจสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ก็สามารถที่จะเข้าไป ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำโอเค ตอนนี้ราคา Luna Classic พุ่ง 300% มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เนื่องจากการเผาไหม้แล้วก็การ stake นะที่จะเกิดขึ้น เพราะตอนนี้ ทาง Solana เริ่มมีการ stake มากขึ้นเยอะมากๆนะครับ หลังจากที่ กระดาน Coinbase เนี่ยทำการปลดล็อกเรื่องของคดีนะครับ Coinbase Kraken Gemini นะครับ หรือ Gemini เนี่ย นะ รวมถึง Robinhood ด้วยนะครับ แล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มมีการ stake ให้ดอกเยอะๆได้ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนอันหนึ่งนะครับ ในระยะกลางและก็ ระยะต่อปี นะครับ ก็ altcoin อาจจะมีการระเบิดได้ถ้าเกิด เหรียญไหนเนี่ยทำการ stake เยอะๆ Luna Classic ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดกราฟรายวันเนี่ยส่งสัญญาณถึงการ burn พุ่งสูงสุดนะ ราคาซื้อขายของ Luna Classic อยู่ที่ 0.04 ตัว 7,000 ดอลลาร์ในวันพฤหัสบดี ต่ำกว่าแนวรับนะครับสำคัญที่ 5,400 นะที่ 0.04 ตัวนะครับ แต่มันก็ยังมีการ burn ที่ช่วยนะครับทำให้อุปทานหมุนเวียนลดลง เครือข่ายการ burn โทเค็นไปแล้วประมาณ 382.4 ล้านโทเค็นนะครับในช่วง 7 วันที่ผ่านมาทำให้การ burn โทเค็นเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม ก่อตั้ง มีมากกว่า ประมาณ 403,000 ล้านโทเค็นนะครับ ก็โดยที่อุปทานหมุนเวียนตอนนี้เหลือประมาณ โทษนะครับ โดยโทเค็นปัจจุบันมีโทเค็นหมุนเวียนอยู่ประมาณ 6,490 ล้านโทเค็นนะครับจำนวนโทเค็นที่ถูกการ burn ก็จะเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้ด้วย เนื่องจาก Binance จะทำการ burn นะ เดี๋ยวก็เรามาดูตอนเดือน กุมภาพันธ์กันอีกที นะว่า Binance burn ไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ข่าวเรื่องของการ burn ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะ นะครับ รู้สึกมันหายหายไป แต่ข่าวเรื่องของการอัปเกรดของ Binance ก็ มีเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับ แต่เรื่องของการ stake เนี่ยเงียบไปแล้วนะ รู้สึกจะอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้น Binance เนี่ย burn ไปแล้วนะ กว่าประมาณ 78,000 ล้านโทเค็นนะครับ แล้วแนวโน้มเนี่ยยังคงดำเนินต่อไป นะครับ แล้วมันมีกระเป๋าของเงินของ Uniswap ด้วยนะครับ เพิ่มช่องทางในการ จำหน่ายคริปโตนะครับ ด้วย Transact Binance ยังเป็นหนึ่งในกระดานแลกเปลี่ยนชั้นนำอันดับหนึ่งนะครับ ที่ยังคงแสดงรายการโทเค็นแล้วก็ยังมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะ ก็ได้ Uniswap เนี่ยเป็นช่องทางเพิ่มนะ เพื่อทำการ ขายเหรียญนั่นเองนะครับ ก็คนก็สามารถเข้าไป swap ตัวของ Luna ได้นะครับ รวมถึงตอนนี้ เครือข่าย Ethereum นะครับ แล้วก็ Solana คนก็ยังพูดถึงอยู่นะครับ ก็คืออยากให้ตัวของ Terra Classic เนี่ยทำการเพิ่ม chain นะครับทำการ cross chain เนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ดูเรื่องของ stable coin นะ อะไรพวกนี้นะครับ ส่วน Luna Classic กราฟรายสัปดาห์แสดงให้เห็นว่า Luna Classic อยู่ในแนวโน้มขาลงอย่างแข็งแกร่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยร่วงลงมาระดับแนวรับสำคัญคือ 5,400 นะครับ ลงไปแล้วนะ รอบหรือ 2 รอบแล้วด้วยนะครับที่ 04 ตัว ซึ่งไม่สามารถทะลุลงต่ำกว่านี้ในเดือนมิถุนายนปี 2022 เดือนกันยายนปี 2023 เดือนกรกฎาคมปี 2024 และในเดือนนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งในเดือนนี้เนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามองในแง่บวกเนี่ย นี่อาจเป็นสัญญาณนะครับ การก่อตัวแบบก้น 4 เท่านะครับ คือมันทดสอบฐานเนี่ยมา 4 ครั้งแล้ว นะ ซึ่งรูปแบบขาขึ้นที่ค่อนข้างเป็นนิยมนะครับสำหรับสินทรัพย์ แล้วรูปแบบก้นเนี้ยก็แสดงถึงผู้ขายเนี่ย short นะ short อยู่ระดับนี้นะครับ และก็ไม่ยอมให้ราคาลงไปแล้ว เนาะ อาจจะลงไปอีกก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่ต่ำกว่า 5,400 อาจจะได้เห็นรอบหน้าก็ได้ ถ้าเกิดมีการทุบบิตคอยน์กันอีกรอบใหญ่ๆแบบนี้สักรอบหน้า นะ ฉะนั้นตัว Terra Luna Classic ก็จะสร้างรูปแบบสามเหลี่ยมขาลงนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบขาลงต่อเนื่อง นะครับ ฉะนั้นการร่วงลงมาต่ำกว่าแนวรับที่ 0.04 ตัว 5,500 เนี่ย จะยืนรูปแบบสามเหลี่ยมขาลงนะครับ บ่งชี้ถึงแนวโน้มยังเป็นขาลงต่อไปตอนนี้ นะครับ ในทางกลับกันการทะลุแนวรับลงมาเหนือเส้นแนวโน้มเนี่ย ขาลงก็จะส่งสัญญาณขาขึ้นต่อไปด้วยนะครับ ซึ่ง ทุกครั้งอ่ะที่มันหล่นลงมาที่ประมาณ 0.04 ตัว 5,000 นะ มันก็พยายามที่จะ หาทางขึ้น ไปต่อนะครับที่ 7,000 คือพยายามยืนให้ได้อะนะครับที่ 7,000 เนาะ นะครับ ฉะนั้นระดับสูงสุดในปี 2024 คือราคา 2,792 ที่ 03 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นระดับสูงสุดในเดือนธันวาคมในปี 2023 ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 300% จากราคาปัจจุบันนะ ก็อันนี้เป็นข่าวของ Luna หรือ Terra นะ ก็เราเห็นแล้วว่า Luna Classic เนี่ยทดสอบฐานเนี่ย 3 ครั้งแล้ว ตอนนี้นะครับมีจำนวนประมาณ 96,180 โซนะครับ ก็วาง stake บน Binance นะ อันนี้ตามข้อมูลจาก Look on Chain นะครับ ประมาณ 96,180 โซโลนา นะครับ หรือโซเนี่ยถูก stake ไว้บนกระดาน Binance ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้ ฉะนั้น Binance น่ะ ด้วยมูลค่ารวมประมาณ 12.45 ล้านดอลลาร์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการทำธุรกรรมเนี้ยกระเป๋าเงินหรือ wallet เนี่ย ที่ซื้อ Solana นะครับใน Binance เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ก่อนจะมีกระเป๋าเงินนิรนามอีก1ใบนะครับ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการโอนครั้งแรกเนี่ยผ่านกระเป๋าเงินเนี้ยเข้าสู่ ที่อยู่นะครับ มีป้ายกำกับว่า Kamino Reserve นะครับ 5 ธุรกรรม ก็มีการเทขายนะครับ ตัวของ Jito Sol ด้วยอยู่ด้วยเนาะ โดยไม่มีการกำหนดเวลาการปลดล็อกที่ชัดเจนนะว่าจะปลดล็อกเท่าไหร่ นะ อ่ะนะครับ รายละเอียดนะตั้งแต่ข่าวนี้มันมีมาประมาณ3เดือน3ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็มีการถอนเงินประมาณ 96,180 โซ ถ้าเป็นจำนวนเงินคือ 12.45 ล้านนะครับ จากกระดาน Binance ไป ช่องทางการบริการเรื่องของการ stake ข้อมูลนี้มาจาก Look on Chain นะครับ ใน X หาได้ใน X เลยวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2025 นะครับ มีผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันบอกว่าผู้เชี่ยวชาญคนนี้ชื่อรอพอลนะครับ ก็บอกว่าโซเนี่ยถูกขายเกินราคาแล้วจริงๆนะครับโซไม่ควรจะต่ำกว่า150ดอลก็ต่ำลงไปแล้วนะครับอยู่ที่140 130ก็ มีผมอ่านในชุมชนของ Binance เหมือนกันนะว่าโซเนี่ย ถ้ารอบนี้ Bitcoin มัน sideway down นะครับหรือมีการอาการซึมเนี่ย โซโลนาอาจจะลงไปที่ประมาณ110ดอล นะครับแล้วก็ต้องดูเหมือนกันว่าโมเมนตัมเป็นยังไงเพราะตอนนี้มันมีการ stake เนาะ อาจจะผลักดันให้ราคาของโซเนี่ยขึ้นไป ที่ประมาณ300ดอลลาร์ได้นะผมก็เชื่อว่าไปได้เพราะว่ามันใกล้กับเทศกาลวันหยุดของ ทางฝั่งของอเมริกาแล้วคือเทศกาลอีสเตอร์นะครับก็จะเป็นวันหยุดใหญ่ ฉะนั้น มันจะมี altcoin season เนี่ยที่จะเกิดขึ้น อาจจะเป็นโซก็ได้นะครับหนึ่งในนั้น 6% สำหรับวันศุกร์นะครับตัวของโซหรือโซโลนาความที่มันทิ้งเกินไปแล้วนะครับคือทิ้งไปเยอะแล้ว เป็นกลายเป็น oversold แล้ว นะตัวของโซเนี่ยก็มีการกลับตัวอย่างรุนแรงเนาะแล้ววันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะลงต่อนะ Bitcoin ไม่ได้แสดงถึงอาการที่จะสามารถขึ้นไปได้ นะครับก็พาโซลงไปด้วย นะ Bitcoin ก็แนวรับคือ 79,000 78,000 นะ แล้วก็สินทรัพย์ของโซที่ถูกล็อกไว้ก็ประมาณหรือ stake ไว้ประมาณ 5.26 พันล้านดอลลาร์นะครับจากจุดสูงสุดซึ่งลดลงเกือบ 50% ของ TVL สิ่งที่ทำให้โซลดลงเนี่ยก็คือ FTX นะครับเป็นตัวการเลยนะครับเพราะว่ามีการประมูลโซออกไปในราคาที่ถูกนะครับแล้วผมเชื่อว่า ไอ้ถูกเนี่ยแหละ ทำให้ รายคนที่เป็นรายใหญ่เนี่ยเข้ามาซื้อโซ บางคนเขา ทิ้งเหรียญ นะครับบ้าง คืออาจจะไม่ได้หมดนะอันนี้ผมอ่านนะครับมันไม่มีรายละเอียด ว่าเขาทิ้งหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมี นะ ก็ประมาณนี้นะครับทำให้โซโลนาเนี่ยเกิดสภาวะความกดดันทางการขาย TVL ของโซลดลงจากจุดสูงสุดคือ 12,191 ล้านนะครับดอลลาร์เหลือประมาณ 6,939 พันล้านดอลลาร์ นะครับแล้วก็ขณะนี้ เราก็เห็นนะครับว่าTVL เนี่ยลดลงเกือบ 50% นะ ผมว่าเดี๋ยวราคามันจะกลับไปนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ที่ ร่วงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีโทเค็นของเมลาเนียแล้วก็ไลบ้าด้วยลดลงเหมือนกันแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คิดว่า ลงก่อนขึ้นก่อน ผมคิดว่างั้นนะครับ เป็นกลุ่ม altcoin ที่น่าจะลงแรงก่อนแล้วก็ขึ้นก่อนด้วยนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้ DeFi Llama ก็แสดงอาการเปลี่ยนแปลงของ TVL 1 วัน 7 วันและ 1 เดือน เครือข่ายก็จะมี Jito Jupiter Kamino นะครับ แล้วก็ Marinade นะครับ Raydium แล้วก็ Centrum นะครับ และเครือข่ายอื่นๆด้วยเนาะ และก็ตัวของ Solana เนี่ย ก็มีศักยภาพในปี 2025 เนี่ย เราต้องดูศักยภาพของมันเนี่ย ว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่า หรือมันจะใช้ข่าวอะไรนะครับ ฉะนั้นมันก็มี Dog Week Have Paddy Penguin แล้วก็ AI 16Z เนาะ แล้วก็ตัวของ Bonk แล้วก็ Time ด้วย นะครับ ก็ กราฟเนี่ยค่อนข้างตามโซหรือ Solana เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูด้วยกัน โอเค เรามาดูข่าวต่อไปด้วยกันนะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของเหรียญ ลูกของ Solana นะครับ อยู่ในเครือข่าย ก็น่าจะเป็นการเคลื่อนตัวของธุรกรรมของวาฬนั่นก็คือ Jito นะครับ หรือ JTO นะ หรือ Jito นะครับกำลังดึงดูดความสนใจของตลาดนะครับ เนื่องจากศักยภาพการเติบโตนะ ข้อมูลนี้ มาจาก Spot On Chain วาฬได้ซื้อ Jito เนี่ยในปริมาณมหาศาลและส่งผลให้ มีการ staking ด้วยนะครับ แล้วก็ มีการสร้างกระเป๋าใหม่เพิ่งถอนโซไปประมาณจำนวน 96,128 หรือประมาณ 120 12.37 ล้านดอลลาร์นะครับ จาก Binance ที่ราคา 128.6 ดอลลาร์นะครับ เราก็มีกระแสของ staking อยู่ด้วยนะ ก็ ช่วงนี้ดูเหรียญ Jito หน่อยละกันนะครับ ผมก็คิดว่า มันใกล้ถึงเวลาแล้วที่ มันจะพัฒนาระดับราคาไปอีกระดับหนึ่ง เนาะเพราะว่า Jito เนี่ย ครั้งสุดท้ายมันผ่านที่ 4 ใช่ไหมนะครับ ครั้งนี้ผมว่าน่าจะผ่านมากกว่าเดิม ข้อมูลนี้มาจาก Spot on Chain นะครับใน X วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2025 นะครับแล้ววาฬ staking Jito ไปแล้วเนี่ยมูลค่า 12.37 ล้านดอลลาร์นะครับ ตาม metric ของวันนี้นะครับ ได้แบ่งปันใน Spot on Chain นะ วาฬก็สะสม Solana Jito เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ตามเหรียญ Jito หน่อยละกัน เพราะ Jito เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่ง นะครับที่ ให้รางวัล APY เนี่ยหรือดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะ ค่อนข้างเยอะ มากๆนะครับดังนั้นมันเป็นความหอมหวานแหละนะครับ เราเป็นความสนใจของบรรดาวาฬที่จะเอา Jito เนี่ยลงมา stake นะครับ อีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญกลุ่มสุดท้ายคือ Pi Network นะครับเขาบอกว่าอาจจะพุ่งถึง 2,000% นะเพราะมันพุ่ง 2,000% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมา และเกือบจะแตะที่ 3 ดอลลาร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็ แม้จะมีการพุ่งนะครับอย่างน่าประทับใจแต่แนวโน้มเนี่ยตอนนี้เริ่มสูญเสียโมเมนตัมแล้วนะครับเริ่มมีการย่อลง จากเครื่องมือของ DMI เนี่ยแสดงให้เห็นว่า ผู้ซื้อเนี่ยยังคงควบคุมได้นะครับแต่ก็ช่องว่างที่แคบลงระหว่าง DI บวกแล้วก็ลบ DI นะส่งสัญญาณว่าแรงกดดันขาขึ้นเนี่ยอ่อนแรงลงแล้ว ในขณะ RSI ของ PI เนี่ยก็เย็นลงนะครับก็น้อยลงด้วยลงจากระดับการซื้อมากเกินไป นะครับอย่างมากและเส้น EMA เนี่ยก็บ่งบอกถึงการกลับตัวของแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นนะครับทำให้แนวโน้มขาขึ้นมีความเสี่ยงด้วย ฉะนั้น PIDMI นะครับแสดงให้เห็นว่าผู้ซื้อเนี่ยยังคงควบคุมได้แต่สิ่งนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ในไม่ช้านี้นะครับเขาบอกว่า DMI เนี่ยของ Pi เนี่ยแสดงเห็นว่า ADX เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37.6 ในปัจจุบันนะครับหลังจากการพุ่งขึ้นจาก 9 เป็น 62.7 ระหว่างวัน นะครับ และวันนี้นะครับดัชนีค่าเฉลี่ยขึ้นที่นะครับของ ADX เนี่ย วัดความแข็งแกร่งแนวโน้มเนี่ย เขายังไม่บอกนะครับว่ามันจะระบุไปที่ทางไหนใช่ เพราะว่าค่าเนี่ยมันก็อยู่ที่0ถึง100นะ โดยค่าที่สูงกว่า 25 แสดงเห็นว่า โมเมนตัมเนี่ยยังมีแรงซื้ออยู่ยังแข็งแกร่งอยู่บ้างนะครับส่วนค่าที่ต่ำกว่า 20 แสดงให้ถึงความอ่อนแรง นะครับของแรงซื้อ ค่า PI ของ DI เนี่ยอยู่ที่ 23.6 นะครับลดลงจาก 57 เมื่อวานนี้บ่งชี้ถึงแรงกดดันการขายนะครับการอ่อนตัวลงการย่อตัวลง ค่าลบ DEI เพิ่มขึ้นจาก 1 เป็น 20 นะครับแสดงให้ถึง แรงซื้อขาขึ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ มีแรงซื้อที่มากเกินไปด้วยนะครับก็ทำให้ตัวของPi Network เนี่ย ยังไม่ได้บอกว่าออกไปทิศทางไหนนะ แต่เขาบอก RSI เนี่ยถ้าเกิดดู RSI ของ Pi เนี่ย ก็ กลับมาเป็นกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างจากที่อยู่ในระดับของ Overbought นะ ค่า RSI ของ PI เนี่ยอยู่ที่ 52.2 ในปัจจุบัน หลังจากแตะระดับสูงสุดที่ 95 นะครับเมื่อวานนี้ และอยู่เหนือ 70 นะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ดัชนีความแข็งแกร่งสัมพันธ์ RSI นะครับเป็น Oscillator Momentum เนี่ยที่วัดด้วยความเร็ว การเปลี่ยนแปลงนะครับความเคลื่อนไหว ของราคาอยู่ในช่วง0ถึง100นะ ค่าที่สูงกว่า70เนี่ยบ่งชี้ถึงสภาวะที่ซื้อมากเกินไปนะ ฉะนั้น ถ้าค่าที่อยู่เนี่ยมันมีการซื้อมากเกินไปมันก็จะมีการย่อตัวขณะนี้ค่าต่ำกว่า30ก็บ่งชี้ถึงสภาวะขายมากเกินไปนะครับและก็เดี๋ยวเรามาดูค่าอีกทีว่ามันจะกลับตัวหรือเปล่านะ ซึ่งค่า SI ก็อยู่ที่ระหว่าง 30ถึง70นะครับก็ถือว่าเป็นกลางนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ กลับตัวอีกได้แต่ผมว่าการกลับตัวเนี่ยอาจจะต้องดูตลาด นะครับจากนั้นค่า RSI เนี่ยลดลงจาก 52.2 นะครับหลังจากที่อยู่เหนือ 70 และแตะระดับสูงสุดที่ 95 บ่งชี้ว่าแรงซื้อเนี่ยรุนแรงได้ลดลงแล้วและลดลงสะท้อนถึงการสูญเสียโมเมนตัมขาขึ้น นะครับและอาจบ่งชี้ว่าพายเนี่ยเข้าสู่ช่วงของการ ออกข้างเพื่อจะเลือกทางนะครับหรือระยะการรวมตัวนะ ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวจังหวะดีๆเนี่ยราคาอาจจะขึ้นไปอีกก็ได้ เนาะ ถ้ามาดูราคาแล้วนะครับ ถ้าพายเนี่ยผ่าน3ดอลได้ก็จะไป 3.5 นะแต่ถ้าเกิดไปไม่ไหวก็จะมารับที่ 1.69 ดอลลาร์นะครับหากหลุดระดับแนวนี้ก็จะไปที่ 1.42 นะแล้วก็สุดท้ายคือจะเหลือประมาณ 0.8 นะซึ่งจะเป็นการปรับฐานถึง 68% ก็ต้องดูด้วยกันว่า ไปต่อไหวไหม อีกหนึ่งเรื่องของ Pi Network หรือ Pi นะครับมีปัญหากับ Bybit ใช่ไหมนะครับโพสต์ของเบนโจนะครับท้าทายความถูกต้องทางด้านกฎหมายและโครงการต่างๆก็กล่าวหาว่าเป็นการหลอกลวงนะ ก็ดูเหมือนเป็นสแกมนะสำหรับ Pi Network นะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์บัญชี X ที่เรียกตัวเองว่าเป็น ทีมเทคนิคที่ไม่เป็นทางการนะครับของ Pi Network เนี่ยได้กล่าวหาว่าโครงการเนี่ย ได้ปฏิเสธข้อเสนอการจดทะเบียนการแลกเปลี่ยนกับกระดาน Bybit นะครับที่กำลังเสีย ราคาขาขึ้นในตลาดนะครับโจตอบโต้นะครับการยุยงตรงนี้นะครับหรือไวรัลเนี่ยที่พูดบนอินเทอร์เน็ต นะครับหรือว่าพูดบน X นั่นเองนะครับโดยกล่าวหาว่า Pi Network เป็นการหลอกลวงโดยอ้างถึงการรายงานเมื่อปี 2023 นะครับ จากทางการของจีนที่เตือนผู้ใช้เกี่ยวกับโครงการที่มุ่งสู่ ไปสู่ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ มีการบอกว่าใช่นะฉันก็ยังคงคิดว่าคุณเป็น เป็นสแกมเมอร์นะครับ และตัวของ Bybit เนี่ยจะไม่ทำการหลอกลวงในการจดทะเบียน โจก็เขียนไว้ โจก็ระบุว่า Bybit เนี่ยไม่เคยส่งคำขอจดทะเบียน Pi Network นะครับ และยังท้าทายโครงการว่าให้พิสูจน์ตัวเองด้วย เนาะฉะนั้น Bybit จะจดหรือเปล่า อันนี้เราต้องติดตาม Binance จะจดหรือไม่ อันนี้เราก็ต้องติดตามด้วยกันว่า กระดาน Bybit กับ Binance เนี่ย จะจด ทะเบียน พายหรือเปล่า ถ้ามีการจดจริงราคาก็จะพุ่งขึ้น นะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าราคาพุ่งขึ้นไม่ใช่โปรเจกต์ โปรเจกต์อาจจะต้องรอนะครับ ราคาพุ่งขึ้นเนี่ย มาจากการ FOMO นะครับ ที่ดันให้ราคาขึ้นไปโดยใช้แรงซื้อของกระดานเท่านั้นเอง ฉะนั้นเป็นแค่ระยะสั้นนะครับ ยังไม่ใช่ความยั่งยืน เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าถ้าราคามีการถูกดันขึ้นไป กระดาน Binance เราจะเล่นได้ราคาช่วงไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin Luna Classic นะ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ